ใครจะเชื่อว่าพระผู้สร้างคุณงามความดีช่วยเหลือผู้คนมากมาย จะกลายเป็นข่าวใหญ่ที่เขย่าวงการศาสนาไทยทั้งประเทศ ชื่อของหลวงพ่ออลงกตเคยเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความเมตตา พระผู้เปิดประตูวัดให้คนป่วยโรคเอดส์และเด็กกำพร้าได้มีที่พึ่งสุดท้าย แต่วันนี้ภาพนั้นกลับถูกแทนที่ด้วยข่าวการสอบสวนคำว่าโกงเงินบริจาคและข้อกล่าวหาเรื่องปลอมบัตรประชาชน ชีวิตที่เคยถูกยกให้เป็นตำนาน กลับกลายเป็นหนังคนละม้วน ครั้งหนึ่ง วัดพระบาทน้ำพุเคยเป็นเหมือนดินแดนแห่งความหวัง คนทั้งประเทศร่วมบริจาคเพื่อช่วยผู้ติดเชื้อเอดส์ที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ สื่อทุกสำนักยกย่องหลวงพ่ออลงกตว่าเป็นแสงสว่างของผู้สิ้นหวัง ผู้คนกราบไหว้ด้วยน้ำตา เพราะท่านทำในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำ แต่วันหนึ่งแสงนั้นเริ่มริบหรี่ ข่าวลือเริ่มก่อตัวเป็นพายุ จากเสียงกระซิบในโลกออนไลน์ กลายเป็นกระแสใหญ่ที่ทำให้สังคมตั้งคำถามว่า ความดีที่เราเคยศรัทธา มันแท้จริงหรือแค่ภาพลวงตา คดีที่เกี่ยวกับเงินบริจาคของวัดพระบาทน้ำพุ กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ มันไม่ได้กระทบแค่พระรูปหนึ่ง แต่กระทบต่อโครงสร้างความเชื่อของทั้งสังคม เพราะถ้าพระผู้เคยเป็นสัญลักษณ์ของการเสียสละ ยังถูกลากเข้าสู่พายุแห่งข้อกล่าวหา แล้วประชาชนอย่างเราจะเชื่อใครได้อีก ชื่อของวัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรี เคยเป็นเหมือนแสงแห่งความหวังของผู้สิ้นหนทาง มันคือสถานที่ที่ผู้ป่วยเอดส์จากทั่วประเทศ เดินทางมาหาไม่ใช่เพื่อรักษากาย แต่เพื่อหาความอบอุ่นทางใจในวาระสุดท้ายของชีวิต หลวงพ่ออลงกตพระสงฆ์หนุ่มผู้มากด้วยเมตตา คือผู้เริ่มต้นแนวคิดที่โลกเคยปรบมือให้ ในยุคที่สังคมไทยยังกลัวและรังเกียจผู้ติดเชื้อเอดส์ท่านกลับเปิดประตูวัดให้พวกเขาเข้ามาพัก รับคนป่วยระยะสุดท้าย เด็กกำพร้าที่พ่อแม่เสียชีวิตจากโรคเดียวกัน และผู้ถูกทอดทิ้งจากครอบครัว วัดพระบาทน้ำพุกลายเป็นบ้านของคนที่ไม่มีใครต้องการ ที่นั่นเต็มไปด้วยภาพของการดูแล การให้อาหาร การห่มผ้า และการส่งคนตายด้วยความสงบ ทุกบาทของเงินบริจาคกลายเป็นเชื้อไฟแห่งศรัทธา ผู้คนจากทั่วประเทศร่วมกันบริจาคทั้งเงิน ทั้งอาหาร ทั้งแรงกาย สื่อมวลชนขนานนามหลวงพ่ออลงกตว่า พระผู้มีหัวใจแห่งเมตตา และวัดแห่งนี้ก็ถูกยกเป็นสัญลักษณ์ของการเสียสละในโลกศาสนา แต่เมื่อเวลาผ่านไปยุคเปลี่ยน ผู้ป่วยเอดส์ไม่จำเป็นต้องมานอนรอความตายในวัดอีกต่อไป การแพทย์ก้าวหน้า คนติดเชื้อมีชีวิตอยู่ได้ตามปกติ จำนวนผู้ป่วยในวัดค่อยๆลดลง แต่เงินบริจาคกลับยังคงหลั่งไหล จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นเมื่อวัดต้องเริ่มบริหารในรูปแบบองค์กร มีบัญชี มีมูลนิธิ มีเจ้าหน้าที่ และมีผู้ดูแลเงินบริจาคมากมาย ความศรัทธากลายเป็นระบบธุรกิจขนาดใหญ่โดยไม่รู้ตัว และจากสถานที่แห่งบุญ มันเริ่มกลายเป็นระบบที่ต้องการคำอธิบาย เสียงระฆังในวัดพระบาทน้ำพุยังดังเหมือนเดิม แต่ความศรัทธาที่เคยแน่นขนาด กลับบางเบาเหมือนควันธูปที่ลอยหายไปในอากาศ ในวันที่ข่าวลือเริ่มกระจายออกจากกำแพงวัด ไม่มีใครเชื่อว่ามันจะลุกลามใหญ่ขนาดนี้ วัดพระบาทน้ำพุมีปัญหาเรื่องเงินบริจาค ประโยคสั้นๆที่จุดไฟให้ทั้งประเทศหันกลับมามองวัดที่เคยเป็นตำนานแห่งการเสียสละ คนเคยเห็นหลวงพ่ออลงกตอุ้มผู้ป่วยเอดส์ที่ร่างกายผายผอม เช็ดแผลให้เด็กกำพร้า และเดินขอรับบริจาคด้วยตัวเอง แต่วันนี้ภาพนั้นถูกบดบังด้วยคำว่าตรวจสอบ จากข่าวเล็กในโลกออนไลน์ กลายเป็นประเด็นใหญ่ที่ทำให้ทุกช่องข่าวหยิบไปพูด เสียงเรียกร้องให้เปิดเผยบัญชีวัดดังขึ้นทุกวัน มีคนออกมาโพสต์สลิปบริจาค มีคนแชร์เรื่องราวที่ตนเคยโอนเงินให้วัด แต่ไม่รู้ว่าปลายทางของเงินเหล่านั้นหายไปไหน ฝ่ายหนึ่งยังคงปกป้องหลวงพ่ออย่างสุดใจ พวกเขาบอกว่าพระรูปนี้ช่วยคนมากกว่าทุกคนในประเทศ แต่อีกฝ่ายกลับสวนกลับแรง ความดีในอดีตไม่ใช่ใบอนุญาตให้หลอกคนในวันนี้ ศรัทธาเริ่มแยกออกเป็นสองฝั่งชัดเจน ฝั่งที่เชื่อกับฝั่งที่เริ่มสงสัย สื่อบางสำนักเริ่มขุดลึกลงไปในเอกสารทางการเงินของวัด มีการเผยข้อมูลบางอย่างที่ชวนให้ขมวดคิ้ว ทำไมรายจ่ายถึงสูงผิดปกติ ทำไมยอดเงินในบัญชีถึงไม่ตรงกับรายงาน และใครคือคนที่มีสิทธิ์เซ็นชื่อเบิกจ่ายแทนเจ้าอาวาส จากนั้นหน่วยงานภาครัฐเริ่มเข้ามาตรวจสอบ ทั้งกรมศาสนาและหน่วยงานที่เกี่ยวกับมูลนิธิ มีการตั้งคณะกรรมการเพื่อตรวจดูว่าเงินบริจาคทั้งหมดถูกใช้ตามวัตถุประสงค์จริงหรือไม่ เอกสารกองโตถูกเปิดออก เสียงเครื่องถ่ายเอกสารดังไม่หยุดในห้องประชุม รายชื่อผู้บริจาคยาวเป็นหางว่าว และแต่ละคนเริ่มอยากรู้ว่าเงินของฉันไปอยู่ไหน ในขณะเดียวกัน เสียงจากภายในวัดก็เริ่มรั่วออกมา มีลูกศิษย์บางรูปพูดว่า พระไม่ได้ยุ่งกับเงินเลย ทุกอย่างมีทีมจัดการ แต่บางคนกลับแย้งว่าทุกอย่างอยู่ภายใต้คำสั่งของท่านทั้งนั้น คำพูดสองขั้วนี้ยิ่งทำให้สังคมสับสนว่าความจริงคืออะไร ดราม่าขยายวงไปทั่ว สื่อออนไลน์เปิดเวทีดีเบต เสียงโต้เถียงดังทุกช่อง บางคนร้องไห้เพราะรู้สึกเหมือนถูกหลอก บางคนยังเลือกจะหลับตา เพราะไม่อยากให้ภาพพระผู้เมตตากลายเป็นปีศาจในข่าว หลวงพ่ออลงกตเองก็เริ่มห่างหายจากสื่อ ไม่มีใครเห็นท่านออกมาชี้แจงหรือให้สัมภาษณ์ มีเพียงคำพูดจากพระลูกวัดที่บอกว่าท่านกำลังปฏิบัติธรรม ไม่อยากตอบโต้ แต่ความเงียบนั้นกลับยิ่งดัง ดังจนสังคมเริ่มตีความไปต่างๆนานา หน่วยงานสอบสวนเผยว่า พบความเชื่อมโยงของเงินบริจาคกับบัญชีหลายชื่อ ทั้งในนามวัดและนามบุคคล บางรายการถูกอ้างว่าใช้เพื่อช่วยผู้ป่วย แต่กลับไม่มีเอกสารยืนยันการใช้จ่ายจริง เมื่อข่าวเดินทางถึงหูประชาชนทั่วประเทศ ภาพของวัดพระบาทน้ำพุที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งเมตตา กลายเป็นวัดที่ต้องตรวจสอบ ชื่อของหลวงพ่ออลงกตเริ่มไม่ใช่ชื่อของความศรัทธาอีกต่อไป แต่กลายเป็นชื่อที่สื่อทุกช่องหยิบไปขึ้นพาดหัว หลายคนเริ่มพูดกันว่าศรัทธาไม่ควรต้องมีบัญชีธนาคาร หลายคนบอกว่าพระไม่ควรยุ่งกับเงิน แต่ในโลกจริง ศาสนากับเงินไม่อาจแยกกันได้ และเมื่อใดที่ศรัทธาไปผูกกับตัวเลขในบัญชี เมื่อนั้นความสงสัยก็จะไม่มีวันจบ ภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์ วัดที่เคยเงียบสงบ กลายเป็นจุดศูนย์กลางของพายุข่าว ผู้สื่อข่าวมารอหน้าประตูวัดทุกวัน ชาวบ้านบางคนยังกราบพระรูปนั้นด้วยน้ำตา แต่ก็มีบางคนที่ยืนอยู่ข้างนอกพร้อมป้ายคำถามว่า เงินของเราหายไปไหน วันหนึ่ง ข่าวชิ้นหนึ่งกลายเป็นไฟลามทุ่งในสังคม คือการเปิดเผยว่าเลขบัตรประชาชนของหลวงพ่ออลงกตไปตรงกับชื่อของข้าราชการที่เสียชีวิตไปนานแล้ว มันคือข่าวที่สั่นสะเทือนศรัทธาของคนทั้งประเทศ ผู้คนเริ่มถามว่า ใครกันแน่คือหลวงพ่ออลงกตตัวจริง หรือแท้จริงแล้ว ท่านอาจไม่ใช่คนที่เราคิด มีการตรวจสอบต่อว่าบัญชีรับบริจาคของวัดบางบัญชี ผูกกับเลขประจำตัวประชาชนที่ไม่ตรงกับชื่อบุคคลที่ยังมีชีวิตอยู่ และมีผู้บริจาคหลายรายออกมาเล่าว่า เงินของพวกเขาอาจจะถูกโอนไปผิดที่ ฝ่ายทนายของวัดออกมาชี้แจงว่า พระอลงกตมีบัตรประชาชนจริง และไม่มีการปลอมแปลงใด ๆ ทั้งสิ้น หน่วยงานราชการบางแห่งก็ออกมาระบุว่า ข้อมูลที่สื่อเผยแพร่อาจไม่ครบถ้วน แต่ความเชื่อมั่นของสังคมได้ถูกสั่นสะเทือนไปแล้ว ชื่อเสียงที่สะสมมานานหลายสิบปี ถูกลากลงไปในพายุแห่งข้อสงสัย ผู้คนไม่รู้จะเชื่อใครดี ระหว่างพระที่เคยช่วยคน หรือพระที่ถูกกล่าวหาว่าหลอกคนทั้งแผ่นดิน ในที่สุด หลวงพ่ออลงกตตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาส ก่อนจะมีข่าวว่าเจ้าหน้าที่ได้ออกหมายจับในคดีเกี่ยวกับยักยอกเงินบริจาค ภาพของพระผู้เคยอุ้มเด็กกำพร้า กลับกลายเป็นภาพของชายในจีวรที่ถูกนำตัวไปสอบสวน เป็นภาพที่ทำให้คนทั้งประเทศสะเทือนใจ ภายในวัด พระลูกวัดบางรูปและเจ้าหน้าที่ต่างก็พากันน้ำตาไหล หลายคนไม่เชื่อว่าวันนี้จะมาถึง ผู้ป่วยเอสและเด็กกำพร้าซึ่งเคยอาศัยอยู่ในภายในวัดจำนวนมาก ถูกส่งต่อไปยังหน่วยงานรัฐ และมูลนิธิอื่นเพื่อความปลอดภัย และความต่อเนื่องในการดูแล วัดที่เคยเต็มไปด้วยเสียงสวด เสียงหัวเราะของเด็ก และกลิ่นธูปแห่งศรัทธา กลับกลายเป็นสถานที่เงียบสงบ เหมือนสูญเสียจิตวิญญาณบางอย่างไป ปัจจุบันเรื่องราวทั้งหมดอยู่ในขั้นตอนการสอบสวนและตรวจสอบจากหลายหน่วยงาน ยังไม่มีคำพิพากษาหรือข้อสรุปสุดท้าย แต่สิ่งที่แน่ชัดคือ วัดพระบาทน้ำพุไม่ใช่วัดเดิมอีกต่อไป และชื่อของหลวงพ่ออลงกตก็เป็นประวัติศาสตร์บทหนึ่งของศาสนาไทย เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ได้ทำให้พระรูปหนึ่งต้องลาจากผ้าเหลือง แต่มันได้เขย่าระบบศรัทธาของคนทั้งประเทศ ผู้คนเริ่มถามว่าเรายังจะเชื่อในวัดได้อีกไหม เงินบริจาคที่เคยส่งไปอย่างมั่นใจ กลับกลายเป็นสิ่งที่หลายคนต้องหยุดคิด บางคนหยุดทำบุญ บางคนเปลี่ยนไปช่วยคนด้วยวิธีอื่น คำว่าศรัทธาถูกแทนที่ด้วยคำว่าระแวง ในอีกมุมหนึ่ง เหตุการณ์นี้กลับเปิดทางให้สังคมหันมาพูดถึงเรื่องที่ถูกซ่อนไว้นาน คือการตรวจสอบระบบการเงินของวัดทั่วประเทศ เรื่องนี้ทำให้หลายฝ่ายเห็นตรงกันว่า ถึงเวลาแล้วที่ศาสนาต้องโปร่งใส ต้องกล้าเปิดเผยบัญชี ต้องมีระบบควบคุมที่ตรวจสอบได้ เพื่อให้ศรัทธาที่เหลืออยู่ไม่ถูกหลอกอีก แม้หลวงพ่ออลงกตจะหมดสมณเพศ แต่เรื่องราวของท่านยังคงเป็นเงาที่หลอนอยู่ในความคิดของผู้คน บางคนยังเชื่อว่าท่านเป็นผู้เสียสละที่พลาดเพราะระบบ บางคนกลับเชื่อว่าท่านคือตัวอย่างของการใช้ศรัทธาในทางผิด สุดท้ายแล้ว เหตุการณ์วัดพระบาทน้ำพุ คือกระจกสะท้อนความจริงของศาสนาไทย ที่ศรัทธาอาจยิ่งใหญ่ แต่ความจริงยิ่งสำคัญกว่า